นี้ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ ไปดูประติมากรรมแบบปลากระพงขาวของสำคัญในพื้นที่กันบ้างนะครับ ชาวเกาะยอนะครับยังคงเน้นปลากระพงขาวที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาะยอ มาสร้างประติมากรรมจุดเช็คอินและเสาไฟฟ้าปลากระพงขาว ภายในบริเวณเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเลริมทะเลสาบสงขลา เพื่อสร้างสีสันการท่องเที่ยวเกาะยอให้มีความโดดเด่นน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ ตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับเป็นแหล่งเลี้ยงปลากระพงขาวที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสงขลา ถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพหลักของชุมชนชาวเกาะยอ โดยชาวบ้านยึดอาชีพนี้ โดยจะใช้เครื่องมือประมงที่สืบทอดกันมายาวนาน และความได้เปรียบเชิงนิเวศทางธรรมชาติ อันมาจากทะเลสาบสงขลาที่มีสภาพทั้ง3น้ำทั้งน้ำเค็มน้ำจืดและน้ำกร่อย จึงทำให้ปลากระพงขาวที่เกาะยอเป็นปลากระพงขาว3น้ำที่มีรสชาติที่อร่อยกว่าที่อื่น และก็ถือโอกาสที่ชาวบ้านเกาะยอสามารถเลี้ยงปลากระพงในกระชังได้อย่างมีคุณภาพ จัดเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสงขลาด้วยนะครับทำให้ชาวเกาะยอยังคงใช้เอกลักษณ์ปลากระพงขาว มาสร้างประติมากรรมบริเวณเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเล เป็นประติมากรรมปลากระพงขาว ที่ถือว่าเป็นจุดเช็คอินที่โดดเด่น 2 จุด ประติมากรรมจุดแรกอยู่ที่บริเวณหัวเขื่อนติดกับสะพานติลสุรานนท์เป็นรูปปลากระพงขาวขนาดใหญ่ 2 ตัว อยู่บนเกลียวคลื่น บริเวณแท่นจะมีผลไม้ขึ้นชื่อของเกาะยอก็คือจำปาดะเกาะยอ และก็ละมุดหรือว่าลูกสวาที่ชาวเกาะยอเรียกกันนะครับ ซึ่งเป็นของดีของเกาะยอรวมอยู่ในประติมากรรมจุดที่ 1 นี้ด้วย รถยนต์ที่วิ่งผ่านสะพานติลสุรานนท์เข้ามาที่เกาะยอ ก็สามารถมองเห็นความสวยงามได้อย่างชัดเจน เต็มที่นะครับบริเวณเขื่อนในมุมสูงครับ
ส่วนประติมากรรมจุดที่2นะคะจะมีปลากระพงขาว4ตัวกระโดดจากผิวน้ำขึ้นมาพันกันเป็นเกลียวอย่างสวยงามอยู่ริมเขื่อนติดทะเลสาบสงขลาที่สามารถมองเห็นกระชังเลี้ยงปลากระพงขาวเรียงรายอยู่ด้านหลังประติมากรรม2จุดนี้นะคะถือว่าเป็นจุดเช็คอินของบริเวณเขื่อนแห่งนี้ที่มีความสวยงามเพื่อสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาถ่ายภาพในบริเวณไว้เป็นที่ระลึกเมื่อเดินทางนะคะมาท่องเที่ยวที่เกาะยอ นอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเสาไฟฟ้าปลากระพงขาวที่มีปลากระพงขาวสีทองทุกตัวอยู่บนเสาไฟฟ้าและ
ครับ
ที่โคมไฟนะคะห้อยลงมาจากปากปลากระพงขาวของเสาไฟฟ้าทุกต้นประมาณ50ต้นเพื่อให้ความสว่างไสวบริเวณเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเลโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนนะคะประชาชนสามารถที่จะเดินทางมาเดินวิ่งออกกำลังกายบริเวณนี้ได้นะคะพร้อมทั้งได้เห็นทะเลสาบสงขลาอย่างชัดเจน
ครับ
เป็นการช่วยสร้างสีสันให้กับชาวเกาะยอได้มีแหล่งพักผ่อนที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวบริเวณเขื่อนแห่งนี้ได้ทุกเวลาแม้ในช่วงเวลากลางคืนค่ะ
แล้วกลางคืนต้องบอกว่าจะสวยมาก เพราะว่า มันอยู่ริมสะพานติลสุรานนท์
ใช่ไหม
ก็จะเห็นบรรยากาศแสงสีทั้งที่อยู่ที่วัดเองอ่ะแล้วก็บนสะพานด้วยถ่ายรูปไปสวยนะ
ค่ะ อืม ใช
ผมเค่ยไปครั้งหนึ่งตอนลอยกระทง
อืมเป็นไงมั่ง
บรรยากาศดีมากคุณ แล้วเนี่ยไปถ่ายรูปกับปลากระพงขาวซึ่งเป็นสีทอง
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่นำเอาเอกลักษณ์
<laughs> ครับ
ความเป็นท้องถิ่นของตัวเองนะนำมาต่อยอดนะคะสร้างแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาที่เกาะยอนะคะ
ครับ